อยากขอสักทีสักทีจะได้ไหม
และตอนนี้ครับผมก็ยืนอยู่หน้าที่เช็คเขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่ gate นะฮะเป็นที่เอ็กซเรย์กระเป๋านะฮะก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องนะครับเพื่อไปปักกิ่ง Film Festival ครับและครั้งนี้เนี่ยสิ่งที่ผมต้องไปพบไปเจอ ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับจะมีแฟนเพลงชาวจีนมาต้อนรับเยอะขนาดไหน หรือว่าอาจจะไม่มีเลย ผมจะไปเจออาหารอะไรบ้างในรายการหล่อเหลือรับประทานที่เราจะไปถ่ายกันถึงปักกิ่ง ผมก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยทุกคนจะได้รู้พร้อมกับผม เราตามไปด้วยกันครับ และในที่สุดนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่บนเครื่องเรียบร้อยแล้วผ่านพิธีการตรวจศุลกากรการเอ็กซเรย์กระเป๋านะฮะ เมื่อกี้โดนถอดรองเท้าไปด้วยนะฮะ เพราะว่าใส่รองเท้ามาก็บอกเป็นรองเท้าบูท สงสัยกลัวผมซ่อนระเบิดอยู่ในรองเท้าหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็รอดมาได้เรียบร้อยนะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่บนเครื่องอีกประมาณ 5 ชั่วโมงครับ เราจะบินลงสนามบินที่ปักกิ่ง ตอนนี้อยู่บนเครื่องผมก็หาเวลาว่างด้วยการ ศึกษา ปักกิ่ง รู้จักกับปักกิ่งคร่าวๆ และเดี๋ยวไปเจอกันพร้อมกับทุกๆคน นี่คือ น้องชายผมนะครับ คลานตามกันออกมา น้องชายสุดหล่อของผม
สวัสดีครับ
มาริโอครับ ผมหลุยครับ ไม่ <laughs> ใช่แล้วเกมแล้ว น่ารักมากเลย <laughs> Thank you. เชียร์ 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 บ๊ายบาย ก็ถือว่าละครของมาริโอประสบความสำเร็จมากนะฮะ คนมารับ อย่างเฮฮามาก อันนี้ก็เป็นของ โดมที่ทำเว็บไซต์ที่เมืองจีน เขาทำเว็บไซต์ของเราเป็นภาษาจีน Love Dome Forever น่ารักมากนะฮะ ก็ยังอุตส่าห์มากัน
สัญญาจะเคียงข้างเธอ จากวันนี้ไม่ว่าจะเจอ
เป็นคนที่ทำเว็บไซต์นะฮะ Love Dome Forever เป็นเว็บไซต์จีนนะฮะ ก็เขาทำเป็น community ของเขา <laughs> น่ารักมาก
อยากขอสักทีสักทีจะได้ไหม